สบายดีป้าลุงก็ซองน้องมอสที่เก่าลงเลย ตอนแรงๆ หลังจากเลิกงานเนาะ อืม ได้หยังเด้กินมื้อนี้เมนูมื้อนี้ อืม บ่ล็อกบ่วะ เรียบร้อย ไผล็อกไว้ <laughs> อืม โอ้ แล้วล็อกไว้บ่ ล็อกคักอีหลี อืม ตึ๊บยังบ่ตื่นบ่พุ่นน่ะนะมาแล้วบ่ ยังบ่มาอยู่ มาโต
มีย่างเนื้ออยู่ค่ะแป๊บหนึง
อืม ย่างเนื้ออันยังสะพีนี่นะแกงหน่อไม้
เออ
เออโอ้ไผบ่รู้บ่ แกงหน่อไม้ใส่ขี้หอยมื้อน่ะแกงหน่อไม้คือกันบ่มื้อนั้นก็ใส่ขี้หอยนะ
แกงหน่อไม้ซุปเลย อืม
มื้อน่ะ
มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้คือเก่า
<laughs> ปาโต แกงหน่อไม้บ่ลงเอ้ย แซ่บๆมื้อนี้ ปิดบักหุ่งมาบ่ได้แกง สมุน โอ้ แกงหน่อไม้ มาขี้หอยก็หลายมื้อแล้วบ่รู้ค้างไว้มันสิจ่อยแล้วขี้หอยนั่นก็ บ่เชื่ออยู่นะ อืมอิหยังผีซะเนี่ย
เอ้าเนื้อย่างนี่
อ้าวเนื้อย่างคือย่างใส่นี่ซะ
เอา
เตาอบ
เตาอบ อันนี้เป็นจามเอ็นจามเอ็นเมื่อคืนนี้
อืม
ที่พี่เป็นเสียบบ่เบิด
อ่อนแห้งบ่
เออมันก็สุกโพดเนาะ
มันแห้งบ่คักส่ำใดค่ะ
อันนี้ได้
อืม
มันก็สุกเสยเนาะ
เอา
เครื่องอบ
<laughs> เพิ่นก็เว้าแผก
เครื่องอบ
เครื่อง อบเครื่องอันนั้น
เออ
ก็นั่นแหละ
แต่มันสุกแล้วแต่มันยังบ่แห้ง
โอ้ได้แล้วนี่
มันแห้งแล้วมันสิหยาบเนาะ
เออเห็นบ่มื้อนั้นนี่ก็ มื้อนั้นขัวเนาะสุกโพดหยาบที่เจ้า แกงหน่อไม้ใส่ผักขาหัวหอย
มาพูดเลย
เมนูเดิมๆ
อืม เดี๋ยวเปลี่ยนตำบักหุ่งเอาบักหุ่งมาได้บ่ลงไงนะว่าสิตำบักหุ่ง
แต่บ่ได้
ยามมันขัดกันก็เลยอั่นอะแกงหน่อไม้
เปลี่ยนใจ
เออ เลยเปลี่ยนใจ
ขัดกันแท้
ขัดกันเล็กตำบักหุ่งแกงหน่อไม้แม่นล่ะวะ ขัดได้อ้าย
อืม
จะว่าอยู่
ขัดเนาะ
อืมขัดกัน
ขนาดเรากินเหล้ากับเบียร์ก็ยังขัดกัน
อ่า
โอ๊ย
มามาเด้อป้าลุงเอ้ยกินข้าวแลงนำกันแซ่บ
เบิ่งหน่อย
หืมไป
แนวมันอยู่แล้ว
ป่า
อะไร
ยุ่งเลย
ออกหนูน้อย หนูน้อยเอาเว้ย
มันเดินมาหน่อยน้องใหญ่
หนูน้อยหนูน้อยไว้ไว้
พี่ทิพข่าวที่นั่นบอกพี่ข่าว
เป็นข้าวเย็นได้ค่ะ
กินส้มก่อนเขา
ไม่ได้เฮ้ย แน่นลึก
กินส้ม บ่แม่นบ่แน่นแล้ว
ข้าวเย็นอันนี้ ข้าวเย็น
เขากินส้ม กินส้มก่อนเขามันออกหนทองที่เนาะ
ง่าย
อีหลีเลย
แล้วมึง
หอนหอน
โอ้ยหลุดแล้ว บ่หลุดได้เลยเดี๋ยวว่า
มันเยอะเลยนะ
ว่าพี่ว่ามันบ่หยาบเจ้า
แซ่บเว้ย
หยาบ
แกงหน่อไม้ไหลนะ
ยังไง เอามาไหน
มาแบบ
อืม
มาหาเลย มึงก็เบิ่ง แซ่บ
เจอไม่บอก
หอมยังไง พ่อ หามาเป็น กูนำเด็กมากันเนาะ
ว่าจะให้พี่ซื้อเลขให้อยู่ลองมา
ใส่งบมา
เลขโง่แล้ววะ
เออมันบอกนะ
แต่มันบอกแล้วอ่ะ
เออมันบอกเนี่ย
บ่พี่อันลอตเตอรี่เขาขายยัง
ขายซื้อยาม พันมีเงินซื้อ
ใบละลายไปไหน
ได้ละร้อย
ใบแปดสิบมองใบละร้อย
ถ้าตื้อกันใบหนึ่งได้ได้ได้ล้านหกล้าน
โอ้ยเอาสองพันก็บอกละ
แก้วแก่มาที่หนึ่งบอ
วางโพดวางโพดไร
เอาที่หนึ่ง
ว่า
เอาที่หนึ่งน่ะได้
ล้านไป
ไม่ไม่ไล่เหรอ
เรียกล้านเราหนึ่งถือว่า
ใบหนึ่งมันถือเลยเออล้านอะไร
ละ ลูกละ
หกล้านอ๋อ
มันไม่ถือแล้วก่อนเลย มึงบ่ต้องย่างหรอกกูจะอุ้มเอามึง เอามึงอยู่เนี่ย
ใบหนึ่งหกล้าน เจ้าเรากับวันที่หนึ่ง
อืม
พี่เวลาไปตลาดมันก็มีพาซื้อเด้อ ลองวัด ถ้าตื่นเจอโอ้
มาถือแต่กูจะอุ้มมึงเลยกูจะว่ามึงย่างยืนหรอก หามเอา เป็นลูกน้อง
ถึงร้อยก็ถึงนั่นอยู่แล้วอ่ะ
จะเป็นลูกน้อง
เรามาสองใบ สิบสองล้าน
ร้อย สอง เขาชื่อเนี่ยอย่าง เขาชื่อเป็นหัวเลย ชื่อเลย
บางเขาบางเขาวันที่หนึ่งมันก็ออกบอก
อืม
คือ เขาแก่แล้ว มองคอยมองน้องมาไปทำดอกปิดเนาะ มันตื่นสองเถื่อ เทื่อแรกนะ เขาเลือกมันเธอเธอเรียกนะ แต่ว่าหกเราหกล้านถึงใบหนึ่งหกล้าน เราก็ได้เบิร์ดได้ดินเฮือนได้ยังเบิร์ด ดินฟาร์มดินยัง ถึงตัวที่สองมันสิบสองล้านรวมกันสิบแปดล้าน
ได้ไม่น้อยไหม
โอ้ผู้สาวนะบ่อึด
น่าว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วได้ไม่น้อยกว่า
บ่อึดบ่น้องคนนี่ บ่อึด
เออ
เขาแก่ที่
รอบสองนะกูบอกแล้ว
เงินเยอะเหมือนกันเนาะ
ว้าย รอบแรกยังตั้งโตรอบสองนี่ไม่น้อย
แล้วว่า ไปลิ้นนะแม่ผู้สาวก็หอมแก้มน้ำนอนได้
อ่าเห็นว่า
น้องมอสเป็นหนังหัวคนจะว่าบ้าง เราซื้อชิ้นซื้อยังมากินตลอด น้ำแรงมาเราหามากิน แล้วว่าไปลิ้นเพื่อนผู้สาวเนี่ยผู้สาวเนี่ยเปลี่ยนหนามาแต่ละมื้อนะมาทีไรอืม ก็ไม่ได้เป็นบุไรเลย ไปลิ้นห้านั่นนะแล้วว่าไปลิ้นให้กันไม่ใหญ่นะ ไม่ไม่เท่ากับหอมแก้มน้ำเราอะไร อันไหนทั้งลูก
สรุปงวดนี้
เลขที่ออก
โดนแดก ยับเยิน ยับเลยยับ ยับ
กูบ่ กูไม่เงินหาใหม่มึงรู้
ฮะ
กูบ่มีเงินหามึงรู้ แล้วเราจะมาขอมากูอีกก็จะครึ่งด้วย
นี่นี่ ยับเยินเลย เจ็บที่สุดคืองวดนี้แหละ เสียงสุกเสียงสตามกันจริงๆล่ะ
อ่า
มัน
ที่แบบ
แม่นปะ
มันบอกคือเหตุงานหรอกเฮ็ดปุ๊บได้เงินปรับก็ มันเป็นเสียงยวง
อย่างมีการวัดดวงอยากวัดคือกันอยู่อยากลองดูลอตเตอรี่
อืม
คือแค่ใบมันจะได้เงิน
ไม่ต้องเบ้า
บ่พี่ คือแค่ใบมันจะได้เงินเราตลอด
ใบเดียวก็ได้แล้ว
บอสมันจะโตวะ
เข้าไปเถอะ สองโต๊ะ จุดไข่สองโต๊ะ
เอาไม่ได้
คือขายต้องต้นได้เงินรถ
อืมก็มันออกเลขตัวเขาสิ
มึงชื่อหยัง
ถ้ามาออกข้างบนก็ไม่ได้เลยต้องออกข้างล่าง
มึงชื่อหยัง
เธอน่ะบอกเลขฉันบอกคือมือนี่น่ะ
จะไปในใจหาซื้อบัตรเดียวหันบอกแล้วมันจะบอก
อ่ะโอ้
อืม
ขนาดบอกไปก็ไม่รู้มาซื้อแล้วนะ
อ่ะโอ้ ซึ่งตัวแบบนี้ใจ
ปัจจุบันคืออะไรวะ
อ้าวลืม
ถือเลขแล้วซื้อซื้อปลาโลมานะท้องโตมาปล่อยนะ
ลืมเพชรน้องคอย
ถือเลขท้องแตนลูกมากับแตนปลายเลย
ลงทุนได้อีก
บุกล้าไปตื่นเงินเหรอ
ป่าเลย
ก็เหลือพอแล้ว
ก็เลยเห็ดบ่ถือเอา
เราแสดงมันดังๆไปก่อน
ก็เลยเห็ดแบบบ่ถือเอาเลย
บุกล้าไปตื่นเงินเราแล้ว
ถูกว่าเนี่ย ลูกมันก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย เพื่อเขาจะหาได้อีก อืม เขา
ไปบ้าไปบ้าเสร็จนะครับ ผมเรียกท้องแกม
คอยเนี่ย คอยจะไปบ้าจะหัวโมคอย
อาชีพบริมาตัดเงี่ยงเลยวะ
เฮ้ย คอยจะไปบ้าจะหัวโม เก้าสิบหัวเก้าสิบเก้าหัว
ถึงสองแสน
เอาแล้วหกล้านแล้ว
อ๋อ เนื้อถึงสองแสน
บอ
เดี๋ยวสองแสนสามแสนก็ เกี่ยวแล้ว
หกล้าน
การได้ถือแหละมันต้องได้หายอยู่แล้ว ถือหาบาทได้หาย
โอ้ยจบที่สอนเนี่ยเจ็บมาหาไหมคะ ไห่มันโพดแท้มันเขาเป็นส่วนพ่อ ไปสิไปบ้า ไปสิไปบ้าเสียหัวหมูเก่าสิบเก้าหัว
อืมบายหัวแมวสุด
เผาเห็นหมามันนะ นะอ่ะอ่ะกินข้าวเนี่ยสิได้ใหญ่ไว กินแต่กับมันกับบัไว้แหละ อาหารหมิ่นกับมีนะลูกอ่ะกินข้าวลูก
อืม ว่างกับบุกินเนี่ย มาแล้ว
กินข้าวเด้อลูกเด้อ อืม
เขาได้ได้สิ
อืม
แล้วมาแบบนี้
ยังไง
อ่ะน้องยุ้ย
เป็นไงลูกกินข้าวแล้วบ่
ตอบสิ
แบ่งนะ
ยังไม่ได้แบ่งอ่ะ
แม่ครับ
มันจะกินจะดีกว่าบ่แซ่บ
นอน บ่แซ่บสำหรับผู้ใหญ่นะแซ่บหรือหมัก
ห้ามบ่ได้ซิม มาแกงหน่อไม้ให้ลืมซิม มาซิมเดี๋ยวเดียว เอาปรุงเดี๋ยวที่ซองทำปลาเลย